สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ FC ครับ โอ้ย บรรยากาศมื้อนี้ครับ ฟ้าแจ้งจ่างป่าง อร่ามเหลือง อยู่ไสครับนี่ โอ้ย อ้ายคำมอดนัดข่อยอยู่ท่งอยู่ท่าครับพี่น้องครับ อยู่กลางแม่น้ำ บรรยากาศพี่น้องเอ้ย เบิ่ง หันไปมีแต่ท่งแต่ท่า มีแต่น้ำ เพิ่นนัดข่อยมาปิกนิกอยู่นี่ครับพี่น้องครับ ว่าหยังวะติ เพิ่นสิพาข่อยมาหยังบุ ถามก่อน พามาหยังกว่าว่า
โอ้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กำลังอ่านป้าย
อ่านป้าย เป็นหยังจั่งว่าอ่านป้าย
อ้าว ที่นี่มันมีเรื่องเล่าเลย
เออ มีหยังเรื่องเล่าหยัง เว้าให้ฟังแหน่ดู
มันมีเรื่องเล่า เจ้าเห็นมัน
ไหน พุ้นน่ะ ฮะ
เจ้าว่าหยัง
ห้วยแล้ว
ท่อน้ำ
ห้วยน้ำแล้ว คือว่า เว้าให้ฟังดู
สวัสดีครับ
เป็นหยังนัดมาพี้
เอ้า โอ้ย ข้อยมาเล่นซื่อดอก คือเห็นความหลังความเก่า
เออ
เมื่อกี้ข้อยก็มากินมานอนอยู่วัดนี่แหละ
โอ้ ว่าติ
3 เดือน
เป็นลูกศิษย์พระอาจารย์เพิ่นจากไหน
โอ้ย ก็ลูกศิษย์ลาวแหละ แต่ว่าบ่เห็นลาวจักองค์ มันเพิ่นย้ายไปแล้วบ่จัก
เออ
เห็นแต่พระใหม่ ก็เลยบ่ได้เข้าไปหาเพิ่น
ครับ เว้าอดีตอันดูดดื่มให้ฟังแหน่ดู
อดีตอันดูดดื่ม
โอ้ หนองน้ำก็อุดมสมบูรณ์เนาะ
คิดถึงไม่เคยลืม
เออ คือว่า
ตรงนี้มันมีเรื่องเล่าเยอะแยะเลย
เออ
กว่าจะเป็นแบบนี้ได้เนี่ย เสี่ยบี้ กว่าจะเป็นแบบนี้ได้
แบบนี้ได้
มันสุดยอดอะ
สุดยอดหมายความว่าไง
น้ำอุดมสมบูรณ์
เพราะว่าตะกี้นี่มันฮก แล้วก็เป็นหนองเก่าสระเก่าเพิ่น
เออ เป็นห้วยเก่า
มาลอกใหม่
ห้วยพะลานหินนี่ต่างหาก
โดยบริษัทบริษัทหนึ่ง
ครับ
แล้วก็จะมี เขาเรียกว่านายหน้า
ครับ
ติดต่อรถมา
ครับ
ข่อยก็มาลงแต่มื้อแรก เฮ็ดทุกอย่าง ถึงขี้โคลนขี้ตม รถข่อยลุย ข่อยเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างว่าต่อไป อยู่กันคือพี่คือน้องนั่นแหละ
ครับ หม่องนี้บ่ว่าที่ว่าถืกโกงนี่
แม่นบ่
ก็หม่องนี้ละ
เนี่ย หม่องที่เฮ็ดแล้วบ่ได้เงินเนี่ย
แม่น ได้อยู่แต่ได้บ่หมด
เออ
ง่ายๆว่าถ้าบ่ขึ้นไปหาเทศบาล
เออ
ก็คือบ่ได้เลยจักบาท
เออ
แต่นี่ด้วยความว่าได้รับความร่วมมือจากไทบ้าน เพิ่นไปเป็นพยานให้
ครับ ว่าเฮามาเฮ็ด
แล้วบัดนี้ เพิ่นก็ว่า เอาชาวบ้านทั้งผู้ใหญ่บ้านทั้งลูกบ้านนั่นล่ะ เพิ่นก็ไปเป็นพยานให้ว่าเฮ็ดอีหลี
ครับ
ก็จะบ่เฮ็ดอีหลีจั่งใดเนาะ ข้อยก็เฮ็ดอีหลี
จนเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแบบนี้เนาะ
บัดนี้มันจะบ่ได้เงิน บัดนี้ชาวบ้านก็เลยไปเป็นพยาน นายกเพิ่นก็ นายกเพิ่นก็เข้าใจอยู่ แต่ด้วยว่าระบบราชการน่ะนะ
ครับ
เพิ่นเข้าใจอยู่ว่าคนทำไม่ได้ตังค์ แต่ว่าท่านก็บอกว่า นายกเพิ่นก็บอกว่า ผมก็ไม่รู้จะช่วยยังไง เพราะว่าผมก็ต้องจ่ายเขาตาม
สัญญา
ตามสัญญา ผมก็เอาเงินก้อนนี้ไว้อยู่ได้ไม่เกิน 7 วัน ผมต้องจ่ายเขา ที่เหลือก็ให้คุณไปดำเนินการเอา ฟ้องร้องกันเอา อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ไม่ได้โทษเทศบาล เพราะเทศบาลเขาไม่รู้เรื่อง เพราะเขาเป็นผู้ว่าจ้าง
ครับ
เป็นงบประมาณจากรัฐบาล
ครับ
แต่ว่าพวกผู้รับเหมานี่สิ
ครับ
ผู้รับเหมาเขาก็ทำสัญญาทำอะไรกับเทศบาลเรียบร้อยแหละ แต่ทีนี้มันก็จะมีอีกช่วงหนึ่งก็คือเป็นช่วงของพวกนายหน้า
ครับ
ติดต่อรถมา
ครับ
เขาก็มาเฮ็ดมาทำ ดึงสลงสโลปกัน ก็หลายคันหลายคนอยู่ดอก
ครับ
รถอยู่นี่ประมาณสี่ห้าคันหกคันพุ้นล่ะเฮ็ดอยู่เนี่ย
ครับ
รถข่อยนำคันหนึ่ง รถหมู่อีกสามคัน มาจากโคราชสองคัน
ครับ
แยกสกัดพื้นขี้หินพะลานหินเนี่ย ครับ ลงไปอีก 2 เมตร 50
ครับ
วันหนึ่งได้ไม่กี่เมตรหรอก เพราะมันแข็ง
ครับ
ครับผม
เฮาก็เฮ็ด เฮาก็ทำไป ถามว่าเบิกได้ไหม ได้ 5,000 3,000 5,000 เบิก ไอ้เฮาก็ว่า เออ บ่เป็นหยังดอก เดี๋ยวงานเสร็จเพิ่นก็จ่ายดอก ว่าซั่น
ครับ
ในขณะที่งวดรถเราก็ค้าง
ครับ
ก็ค้างไว้ ค้างไว้ จนกระทั่งงานเสร็จ เพิ่นก็ว่าเดี๋ยวย้ายไปเฮ็ดอยู่ไอ้อำเภอปราสาท เฮาก็ย้ายไป ในขณะที่เราก็รอเงินก้อนนี้ เขาบอกว่าอีก 15 วันได้
ครับ
พอครบ 15 มื้อก็บ่ทันได้ได้อีกอยู่
ครับ
ก็เป็นเรื่องเป็นราวก็ขึ้นเทศบาลเมืองแกนั่นแหละที่เจ้าผ่านมาน่ะ
ครับ ครับ
ขึ้นเทศบาล ด้วยระบบราชการบวกกับระบบ <coughs> ของอะไรนะ เขาเรียกว่ากฎหมาย
ครับ
ข้อกฎหมาย
ข้อกฎหมาย ทุกอย่างมันไปเข้าข้อกฎหมายต้องคดีแพ่งหมดเลย มันไม่สามารถบังคับคดีได้
ครับ
สรุปแล้วข่อยเฮ็ดงานหม่องนี้ส่ำข่อยเฮ็ดฟรี
ครับ
แต่ก็ดีใจตรงที่ว่า ดีใจตรงที่ว่าเฮาเนี่ย ได้ทำประโยชน์ให้กับหมู่บ้านเพิ่น
ครับ
เพราะว่าเพิ่นได้ใช้น้ำเด้ เจ้าว่าจักลูกบาศก์เมตรนี่
ป๊าด บ่แม่นน้อยๆ น้ำเต็ม
ข่อยบ่ฮู้ดอกว่าจักลูกบาศก์เมตร บ่แม่นย้ายนี่ โอ้ เราอยู่
แต่ว่าอุดมสมบูรณ์
จำเราได้บ่
น้ำก็ถือว่าเต็ม ใสสะอาดพร้อม
แม่น แต่กี้อย่างฮกเลยนี่ ข่อยป๊าบ ข่อยเฮ็ดอยู่นี่
พี่น้องได้อาบได้ใช้สุผู้สุคน เอ้า เห็นขี้ดินกองๆ นี่บ่แม่นกองมาจากใดนี่
ฮะ
ขี้ดินกองๆ ขึ้น
แม่นเบิด
โอ้
เอาไปกองไว้ ยาย สวัสดีจ้า โอ้ย จำคำมอดได้บ่นี่
จำคำมอดได้ไหม พ่อคำมอด
โอ้ คำมอด มานานหรือยังนี่
มานานแล้วจ้า มาแวะมาเล่น
เออ มาเล่น มาจังได๋เนาะ มาเล่นแสดงอยู่บ่อนใดเดี๋ยวนี้
อันนี้เพิ่นเฮ็ดหยังนี่ โอ้ วันพระเนาะ
อันนี้บ่ วันพระอยู่
โอ้ย ผู้เฒ่าผู้โถ สวัสดีครับ สวัสดี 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 เอ้ย ว่าถึงพระอาจารย์พอดีก่อน
แม่น
ยาย สบายดี
จ้า โอ้ย แม่ถามหาอยู่ว่ามาแว่บ่ แว่ไปหาน้องยัง
ยัง อยู่ไสล่ะ สวัสดีจ้ะ
อยู่เฮือนน่ะเนาะ ว่าแต่แว่เข้าเฮือนแล้ว
ดีครับ
โอ้ย
เห็นแต่ในเวทีเฉยๆ
จมหามาเอง
เบิ่งเวทีเพิ่นไปขอทำงานอยู่กับอันเฒ่าพ่อใหญ่
ครับ
ไอ้เดี๋ยวนี้มาอยู่
มาอยู่นำ
มาอยู่สาวน้อย
สาวน้อยเด้
เออ สาวน้อยเด้
ครับ
สิมาเล่นกับโพ่นี่ก็มื้อแลง
มาเล่นบ้านกับโพ่ บ้านนี่คึดฮอด
อ๋อ โอ้ย ดี ดี
คึดฮอดหม่องเคยอยู่เคยเซา หม่องเคยเฮ็ดเคยสร้างเคยแปลง
ก็คนนี้แหละครับที่มาขุดบ่อขุดอะไรให้
มาเฮ็ดแล้วมันก็บ่ได้สมน้ำสมเนื้อตามเจ้าของเมื่อยนะ มันก็เลยฝังอยู่ในใจผมตลอดนะ
มีผู้ใดออกมานำในดำ
จ้า ใบเทเพิ่นจะได้เอกสารมา ใบเทเพิ่นมา ตอนนั้นมันเป็นทางเดช ตอนนี้บ่ได้ใส่เอกสาร
มาแต่ทางใดล่ะลูก มาแต่ทางบ้านท่าติ
ครับ ผมมาเมื่อคืนเล่นอยู่พุ้น
เล่นอยู่หั่น
ผู้ใดนี่ขมอดจ้า ถวาย
ผมเห็นใบสัญญาตาครุฑผมตื่นหมดเลย
ตื่นตันกันไปหมด
เห็นตาครุฑแล้วสะดุ้งหมดเลยข่อย
พ่อลอง
เอาตลกเอาตลกจังซั่นแหละ
มื้อแลงสิได้เห็นบ่ ฝนบ่ตกห้ำ
บ่ตกดอกครับ บ่ตก
อยู่บ้านก็โค้งแน่
ครับ สวัสดีจ้ะ
อาจารย์นำโทรทัศน์อาจารย์ว่าคือคนโตจริงบ่เนาะ
เอา ก็มาเฮ็ดอยู่นี่ก็บ่คือโตจริงบ่
ว่าแต่แวะไปหาน้องสาวล่ะตัว ว่าแต่แวะที่ซั่นน่ะ
เพราะว่าตัวจริงเอาไว้นะ ไว้อันหนึ่งบ่ได้ไว้อันหนึ่ง อันหนึ่งมันสิมีทางผ่านบ่นี้แล้วว่า
เดี๋ยวขออนุญาตย่างเล่นๆ ก่อนเด้อ
ไป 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 ส้ม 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 เดี๋ยวไปเข้าไป
ของแปลก
มาเยี่ยมมาเยียนนะครับเนาะ
3 โลแล้วจากนี้ไป
โอ้
อันข้าหมอด
จังได๋ โอ้ย ครับผม เดี๋ยวมื้อแลงพ้อกันเด้อ ติดต่อหางเครื่องให้นำแน่ เขาซ้ำนี่กับพ่อไปคุยหางเครื่องได้อยู่ดอกเว้ย
เพิ่นอ้วนกว่า
หาแข้งก็ได้เลย พ่อมื้อแรกแม่นข่อยมาวัด รอรถแมคโครมาสิ ข่อยจูด อันนี้อยู่นี่
เอาออกก็ได้ อันนี้เอาออกก่อนก็ได้ บ่เป็นหยัง เออ จะได้เห็นความหล่อ
จังสีเลย สายหนังผมติดต่อหนัง หนังเรา โอ้ จ้างกัน 20,000 นะครับ วันคุณบวชลูกชายผม ผมจ้าง 20,000 อยู่หม่องนี้นี่ อยู่ที่ร้านหม่องนี้ ลูกชายผม ผมจ้าง 20,000 โอเคเลยแล้ววะ หากวันนี้เรากินเบียร์ก็สิเหลืออยู่ประมาณ <laughs> 450 แหละครับ ครับ ครับ เออ มื้อแลงยังพ้อกันเด้อ
ครับ ไปอยู่บ่
ไปอยู่เนาะ
สบายดี ลูกสาว ผู้ใหญ่อยู่ไสนี่ ผู้ใหญ่อะ
เมียเอาหลานอยู่กับเฮือน
บ่
ลูกสาว
นี่บ่ นี่บ่ พระลานหินดีไว้ เอามาขึ้นนี่
เฮ็ดไว้สต็อกหินไว้
ให้ชาวบ้าน
ให้ชาวบ้าน เพื่อมันเกิดประโยชน์นั่นนะ มันก็เป็นความรับผิดชอบของผู้รับเหมาเขานั่นแหละ แต่ว่าเราเป็นคนตกแต่งให้มันได้รูปได้ร่างเฉยๆ
ครับ สามารถแล่นรถขึ้นไปได้
โอ้ย ตะกี้ข่อยแล่นไปได้ เดี๋ยวนี้ข่อยบ่กล้าแล่นขึ้น กำลังรถมันสิหมดก่อน มันสูง
เออ โอ้ บักสูงเลย
ต้นหนึ่งคือกันเด้ แต่ว่าบ่รู้ว่ามันนั่นนะ
บักสูงเลย
โอ้ สูงปะ เอาขึ้นไปแล้วเขาก็แต่งเด้ แต่งให้มันได้รูปได้ร่างเพิ่น ให้เพิ่นใช้ประโยชน์ได้
โอ้ย อนาคตข้างหน้าเพิ่นสิเฮ็ดพุ้นแล้ว หอพระเพิ่นตัวนี้
ก็จังว่า
คันศาลาการเปรียญเป็นจังซี่เนาะ
ข้อยก็คุยกับชาวบ้านอยู่ว่า ผมเฮ็ดไว้ให้แล้ว ถ้าสมมุติว่าเอาพระมาตั้งนี่ก็งามแต่เด้ว่า เป็นพระใหญ่เนาะ
ครับ
สิเป็นปางยืนหรือปางนอนก็
แม่น
ปางนั่งสมาธิก็งาม
ขับรถขึ้นได้เลยนี่ คันขาวนี่น่ะ
มีแฮงย่างขึ้นฮอดบ่นี่
เดี๋ยวนี้มันขึ้นมา มันก็มาเหมือนกำลังอยู่นี่
เอ้ย มันสูงเนาะ เออ อย่างสูงเลยพี่น้อง
ถ้าคันสิขึ้นดีๆก็ขึ้นได้ แล้วก็ไก่ข่อยจักว่าไปจังได๋ เนี่ย เขาก็แต่งให้เพิ่นเด้ แต่งเป็นทางลาดขึ้น แนมไปจังซี่คือจังมันบ่ชันบ่ แต่ว่าเฮาแนมขึ้นมาคือจังมันชัน
โอ้ นี่เห็นเป็นทางขึ้น
ย่างก็มีก็หอบเลย
โอ้
ธาตุเพิ่นแตกเบิด หินมันไหลลงไปแล้วไปกระแทก ก็ขอขมาเพิ่นอยู่ดอก แค่นั้นข่อยปิดไว้ก็ยังอยู่อยู่นะ ต้นสี่เหลี่ยม
อ๋อ กระเบื้อง
เมื่อกี้มันเสมอเด้ ฝนตกลงมามันก็เลยยุบไปอีก จั่งใดของมันอยู่นี่
ไอ้กกม่วงปลูกอยู่ไสกกม่วง
พู้น
ตายแล้ว
บ่ตาย
ตาย
มันบ่ตาย
โอ้ นั่นเด้ อยู่อีหลี ตายบ่
อยู่มุม
เออ อยู่มุม
โอ้ แต่งแบบบักสูงพุ้น แนมลงไปแหม
นั่นล่ะ ข่อยขุดอยู่ครับ กำลัง
นะ ปางสมาธิ ปางสมาธิหรือปางห้ามญาติอยู่ข้างบน
นี่ยังหน่อยๆ ได้ดินอยู่นี่
โอ้ นี่บ่
โอ้ นี่
เป็นหมู่บ้านเพิ่นหั่นอยู่หั่น
แสดงว่ามีคนมาดูแลตัวนี้
บ่ ขึ้นมาบ้าง
อ๋อ
ต้นบักม่วงต้นนี้ข่อยมาปลูกหลังจากที่ข่อยมายามเพิ่นได้หว่าง 3-4 เดือนนั่นแหละ บ่แม่น 4 เดือน 5 เดือนเนาะ 6 เดือน 7 เดือนแล้วมั้ง ข่อยไปขุดมา ขุดมาข่อยมาปลูกไว้ แต่ว่าอนาคตมันสิอยู่บ่ก็บ่รู้ เพราะว่าบ่แน่ เพราะดินตรงนี้มันเป็นดินหลวงที่เพิ่นสต็อกไว้ ถ้ามันมีสถานที่หลวงที่เขาจะเฮ็ดประโยชน์ เขาก็อาจจะมาตักดินตรงนี้
ไป
ไปก็ได้ คันตักไปก็คือต้นบักม่วงก็บ่ยัง ก็แล้วแต่เพิ่น มันเป็นดินหลวงเด้ แต่ถ้าเกิดว่าวัดเขาบอกว่าเอาไว้จั่งซี้ละ เดี๋ยวสิเฮ็ดหิ้งพระ จะทำ โอ้ย ก็งามโพดแล้ว
งามแล้ว มันสูงสง่าพอดี
เฮ็ดพระไว้นี่ก็ได้ หรือสิเฮ็ดไว้ทางพุ้นก็ได้ เพราะรถขึ้นมา ย่างญาติโยมขึ้นมาก็ไหว้พระไหว้หยัง พอดีต้นไม้ก็สิใหญ่ขึ้นพุ้นล่ะ
เออ
ข้อยก็คิดจั่งซั้นเด้
พุ้นละครับ มื้อแลงเฮาเล่นงานอยู่บ้านฝั่งตรงข้ามพุ้นละครับ บ้านตากลาง
บ้านนี้ก็สิไปหลายอยู่เด้นี่
ครับ
บ้านหนองตาด บ้านโนนกลาง
แม่นหมดครับ ผมว่า เพราะว่ามื้อแลงเฮาเพิ่น
บ้านนี้เพิ่นเว้าคือจั่งบ้านเจ้าล่ะตะบี้
ทุกปีเลยครับมื้อแลง
ไปกิน
ไปกิน
มื้อแลงข้อยสิไปอยู่น่ะ
เอ้า คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนทางช่องซีบีครับ เพราะว่ามันยาวแล้ว
ยาวแล้ว
ครับ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ
โอ้ย ผมแม่นตั้งค่าอยู่นี่ก็ดีเนาะ
ต้องให้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้คือกันแล้วครับ แล้วก็อย่าลืมครับพี่น้องไปให้กำลังแรงเชียร์แรงใจครับ
ตั้งค่าไว้
ทีมงานหมอลำเพลินเงินล้านครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ อยู่ที่บ้าน
ครับผม ฝากนำแน่เด้อกับช่องคำมอสลำเพลิน Official ครับพี่น้อง
ครับ มุ่งหน้าทางเหนือ
แม่นหยังอีก ยังตามมาหลอนข่อยอีกอยู่
โอ้
โอ้ย ขอบคุณหลายๆ ครับ
ครับ ครับ
อยู่วัด
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบี ท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆ ด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ